สวัสดีครับ ผมนายชติพัทธ์ เหล่าเจริญ รหัสนิสิต 60109010027 ครับ ครับ ชิ้นงาน บทที่ 12 นะครับ ชิ้นงานแรกที่จะนำเสนอ ก็จะนำเสนอเป็น วงจรควบคุมมอเตอร์แบบ DC นะครับ ก็มอเตอร์ DC นี้ควบคุมด้วยIC Motor Drive นะครับ สามารถ ทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนตามเข็มแล้วก็หมุนทวนเข็มได้สลับฝั่งแล้วก็สามารถ ควบคุมความเร็วในการหมุนได้ครับ ก็วงจรนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย มี Arduino Uno ครับ มีบอร์ดทดลอง มีถ่าน 9 โวลต์ครับ แล้วก็มี มอเตอร์กระแสตรง ส่วนเราก็มี IC L293D ครับ เป็น IC ควบคุมมอเตอร์ ก็ IC ตัวนี้นะครับ รูแรกนะครับ ช่อง enable คือช่องที่ กำหนดสถานะของ มอเตอร์นะครับว่า มันจะหยุดหรือจะดับ ก็ถ้าจะให้ทำงาน ถ้าจะให้มอเตอร์ทำงาน เราก็ต้องทำให้ logic ของช่อง enable เป็น high นะครับ ถ้าเป็น low มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน ต่อมาช่องที่ 2 คือช่อง input ครับ ช่อง input ก็ เป็น input ที่ ต่อกับ Arduino นะครับ ช่องต่อไปเป็นช่อง output ช่อง output นี้เอาไปต่อกับ เป็น output ที่ จะจ่ายกระแสไฟให้กับมอเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นช่องกาวแล้วก็ต่อลงกาวครับ อันนี้ output ก็ต่อกับ มอเตอร์ DC ครับ input ขาที่ 2 ก็ต่อกับ Arduino ครับ แล้วก็ช่อง power ตัวที่ 2 นี้เป็นช่องที่ จ่ายไฟให้กับ มอเตอร์ที่ใช้ในการขับมอเตอร์ครับ แล้วก็ช่อง power 1 นะครับ คือขาที่ 9อ๋อไม่ใช่อ๋อขออภัยครับ เป็นขาที่ 16 ครับ ขาที่ 1 จะดูที่จุดสีขาวนะครับ ไล่มา 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ขาที่ 16 ครับ เป็น ไฟเลี้ยงของ IC ครับ ก็เดี๋ยวไปดูโค้ดนะครับว่าควบคุมยังไง ก่อนอื่นก็ประกาศตัวแปรครับ ของผมให้เป็นมอเตอร์ขา A กับขา B Input ขา A ต่อเข้าช่อง 7 กับช่อง 8 นะครับ แล้วก็ช่อง Enable ต่อเข้าขา 9 แล้วก็ต่อไปนะครับ เรา serial begin 9600 นะครับเราต้องการจะสื่อสารกับ ทาง serial monitor ด้วย อันนี้ก็ serial print บอกว่า เป็นข้อความนะครับ บอกว่าให้กดเลข1ถึง5ก็มาถึง while loop ครับ เงื่อนไขก็คือ ให้อ่านค่าที่เข้ามาทาง serial monitor นะครับ ให้เช็คว่ามีค่าเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็ให้ตัวแปร num เนี่ยจะไปเท่ากับ serial read ให้อ่านค่าที่กลับเข้ามาใน serial monitor ครับ ถ้าค่าเป็น 1 ถ้าค่าที่รับเข้ามาเป็นเลข 1 ให้ มอเตอร์หมุน ตามเข็มให้ทวนเข็มนาฬิกาด้วยความเร็วช้านะครับ พิมพ์คำว่า speed low ออกมา ก็ขา A ของมอเตอร์เป็น high logic เป็น high ครับ ขา B เป็น low ก็ส่วนความเร็วที่กำหนดนี่จะเป็นช่อง นี้นะครับ ช่อง enable ใช้ analog write 127 ตรงนี้หมายถึงเพาครึ่งแค่ครึ่งครึ่งครึ่งเดียวนะครับ ก็แปลว่าหมุนด้วยความเร็ว 50% ตรงนี้ก็เป็นถ้าได้รับค่า 2 มาครับ ถ้าได้เลข 2 มาก็ เหมือนเดิมครับ แต่ว่าให้พิมพ์คำว่า speed high แทน แล้วก็ตรง analog write ตรงนี้ครับ เพิ่มเป็นทำงานเต็มกำลัง 100% เท้า 100% แล้วก็ถ้าได้รับค่าเลข 3 มา จะสังเกตว่าตรงขา A นะครับ จะกลายเป็น low เพื่อให้ มอเตอร์เนี่ยมีการหมุน กลับสลับข้างกันนะครับ ขา B ก็จะกลายเป็น high ตรงนี้ก็เป็นช่อง enable นะครับ ก็เป็น analog write motor 127 หมุนด้วยความเร็ว 50%ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า speed low ออกมา หมุนก็จะเป็นหมุนตามเข็มนะครับ num 9ก็เหมือนกันครับ ก็เป็น analog write speed 100% pulse 100%ครับ ก็ส่วนถ้าเป็นเบอร์ 5 เนี่ย ก็กำหนดให้ analog write เป็น 0 ก็คือหยุดจ่ายไฟนะครับ ช่อง enable เป็นช่องที่ควบคุมมอเตอร์นะครับ ถ้าสถานะ logic เป็น 0 ก็มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนครับ เดี๋ยวเรา simulation ให้ดูครับ ทาง serial monitor ก็จะขึ้นมาบอกว่า please enter number ให้กดเลข1ถึง5กดเลข1 serial ก็จะพิมพ์ออกมานะครับ เป็น speed low counter clockwise เนี่ยครับ จะสังเกตว่าอยู่ที่ประมาณ 8,000 รอบ กดเลข 2 ก็จะ เร็วเป็นเท่าตัวนะครับ 16,000 รอบ เลข3เลข3ก็จะพิมพ์ว่าเลข3ก็จะพิมพ์ว่า speed low clockwise นะครับ รอบตรงนี้ก็จะกลับทางเป็นลบ เลข4ก็เร็วขึ้นนะครับ หมุนเร็วขึ้น ถ้ากดเลข5ลงไปก็มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานครับ ครับผม มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ